ค่ะ ตอนนี้ก็คือล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ หน้าไม่ตึงมากเท่าไหร่ ตัวล้างหน้าตอนเช้าโอใช้ Bio Wash นะคะ ตัวนี้ล้างหน้าตอนเช้าก็คืออ่อนๆ ไม่มีฟองนะคะ ก็ ล้างเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ผิวหน้าแบบนี้ออกมา ก็คือตรงที่เห็นเป็นจุดๆนี้จะเป็นกระนะคะ เป็นตัวนี้เป็นขี้แมงวันนะคะ แล้วก็ ตรงแถวนี้อาจจะมีกระบ้างนิดหน่อย ตัวนี้ขี้แมงตัวนี้กระนูนนะคะ ส่วนตรงบริเวณหน้าผากจะเป็นรอยสิวนะคะ แล้วตัวนี้เป็นสิวขึ้น1เม็ด โอเค ทีนี้เราจะมาทำยังไงกับหน้าเราตอนเช้าดีนะคะ ตอนเช้าก็จะหลังจากล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็จะเช็ดด้วยโทนเนอร์อีกครั้งนะคะ ช่วงนี้เป็นสิวก็เลยจะใช้โทนเนอร์ขิงตัวนี้นะคะ โทนเนอร์ขิง ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ก็ เปิดฝามาค่ะ แล้วก็เอาสำลีแผ่นนะคะ ผมใช้ยี่ห้อ รถพยาบาลนะคะ หยดโทนเนอร์ลงไปในสำลีนะคะ จนชุ่มเลยอะค่ะ ประมาณเท่านี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เช็ด ให้ทั่วหน้านะคะ จะเริ่มจากตรงกลางออกไปด้านข้าง อีกด้านหนึ่งนะคะ จากตรงกลางออกไปด้านข้าง จมูกเช็ดลง เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจจะแปะไว้ตรงที่เราเป็นสิวนิดนึงนะคะ เพื่อให้ลดอักเสบตรงนั้นเป็นพิเศษ ก็ขั้นตอนแรกหมดไปแล้วหลังล้างหน้าใช้โทนเนอร์นะคะ เช็ด ทำความสะอาดผิวอีกครั้ง เผื่อเราล้างสบู่ออกไม่หมดก็จะได้เช็ดพวกสารสบู่ที่ตกค้างออกไปนะคะ หน้าเราก็จะได้ไม่เกิดสิวง่ายๆ รอบดวงตานะคะ รอบดวงตาอุจะใช้ Smooth C นะคะ ตอนเช้า ชอบใช้ Smooth C ทารอบดวงตาตอนเช้า เพราะว่า จะทำให้ผิวเรียบ แล้วว่าเวลาแต่งหน้าก็จะ ไม่เห็นริ้ว หรือว่าเป็น เวลาทาลงคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นก็จะลงได้ง่ายนะคะ ก็ อาจจะกดมาแตะ ใต้ตาไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ เกลี่ยเบาๆ นะคะ ออกไปด้านข้างก่อน ส่วนบางคนที่มีริ้วรอยหมองคล้ำหรือว่ารอยเหี่ยวย่นมากๆเนี่ย แนะนำให้ใช้ eye gel ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลงตัวนี้ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะลงวิซีเอเซนส์นะคะ ทั่วหน้าตัวนี้จะเป็น essence สูตรน้ำก็คือตอนเช้าเนี่ยอยากให้เพื่อนๆใช้ วิตามินซีกันเยอะๆ อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยมันจะช่วย เรื่อง เกี่ยวกับแสงแดดก็คือช่วยทำให้ผิวไม่ ไม่เสื่อมจากแสงแดดมากนะคะ โอก็กดลงฝ่ามือ แล้วก็ ทาไปทั่วหน้าอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นก็ประคบ ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ซึมเข้าไปในผิว ต่อมานะคะโอก็จะลงหลังจากลงวิซีเอเซนส์เรียบร้อยนะคะ ก็จะแต้มสิวนะคะ ตัวแต้มสิวโอจะใช้เป็นเจลหน้าใส Renewal Gel นี้นะคะ แต้มไม่ต้องเยอะนะคะ แต้มให้พอมันลดอักเสบ เพราะว่าถ้าแต้มทาเยอะมากแบบว่าโปะมันอย่างเงี้ย ก็ ผิวอาจจะลอกได้ ยิ่งตอนเช้าก็ไม่ควร ก็ทาบางๆก็พอ หลังจากนั้นหลังจากแต้มสิวเสร็จโอก็จะทา จุดด่างดำนะคะ ก็คือรอยสิวเก่า แล้วก็ แถวบริเวณโหนกแก้มที่ ฝ้าจะขึ้นง่ายนะคะ ก็จะใช้ครีมใบบัวบกนะคะ ครีมใบบัวบก แต้มเฉพาะจุดเอา นี่นะคะ แล้วครีมจะเป็นอย่างนี้ ก็ แต้มเลยค่ะ อาจจะทาป้องกันฝ้าก่อนนะคะ ก็จะทาบริเวณนี้ ที่ มันจะหมองคล้ำง่ายกว่าส่วนอื่นนะคะ ทาป้องกันนะคะ แล้วก็แต้มรอยสิวด้วยนะคะ รอยสิวข้างบนนี้ ก็มาถึงการบำรุง โอก็จะใช้ซีรั่มตัวใหม่นี้นะคะ ก็คือเราใช้วิตามินซีไปแล้ว ทีนี้ก็ใช้วิตามิน E คู่กันนะคะ เพราะว่า มันจะเสริมกัน โอก็จะใช้เป็นไวตาโซม EC ตัวใหม่นะคะ เป็นซีรั่มวิตามิน E ที่ มีส่วนผสมของปรับผิวขาวด้วย มีส่วนผสมของชะเอมด้วยนะคะ โอจะใช้ไม่เยอะมากนะคะ เสร็จแล้วก็ ทาทั่วหน้าเลย ตัวที่เป็นตัวปิดผิวตอนเช้าโอใช้ Aloe Extract นะคะ เพราะว่า ช่วยไม่ให้หน้ามันได้ดีมาก เพราะว่าโอเป็นคนแต่งหน้าด้วย แล้วก็ลงรองพื้นด้วยนะคะ ก็จะใช้ ตัวว่านหางจระเข้ตัวนี้ค่ะ ประมาณแค่นี้เอง เห็นไหมคะ ใสๆ ตัวกลางเสร็จแล้วก็ ทาให้ทั่วตัวปิดผิวเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นกันแดดนะคะ ใช้นิดเดียวประมาณเท่านี้ นะคะ แล้วก็ กันแดดโอจะไม่ใช้ฝ่ามือทานะคะ จะใช้นิ้วทา ทาเหมือน รองพื้นนะคะ ก็คือแต้ม เพราะว่ากันแดดเนี่ยมันจะมีตัวเคลือบผิวที่เราจะต้องเกลี่ยให้มันไปทางเดียวกันนะคะ แล้วก็จะเคลือบไว้ ปกป้องแสงแดดให้เรา จากตรงกลางออกไปข้างๆ ตรงกลางออกไปข้างๆนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนตอนเช้า และเดี๋ยวโอจะมาสอนวิธีการแต่งหน้าง่ายๆนะคะ เป็น everyday makeup ของโอนะคะ โทนสีน้ำตาล เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ